สวัสดีครับ ผมท็อปนายพชร แสงจันทร์นะครับ เป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำบริษัท Pattaya Honda คาร์นะครับ วันนี้ Honda Smart Drive Channel นะครับ และเทคนิคนะครับในการถอยจอดเข้าซองอย่างง่ายๆนะครับ จะมีขั้นตอนหรือเทคนิคอย่างไรบ้างนั้นนะครับ เชิญรับชมในคลิปได้เลยครับ เมื่อผู้ขับขี่นะครับ พบกับ ช่องจอดที่เราต้องการจะจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้ขับขี่ขับไปในแนว ขนานกับช่องที่จอดนะครับ โดยเว้นระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หลังจากนั้นให้ผู้ขับขี่สังเกตที่กระจกมองข้างด้านขวาของผู้ขับขี่นะครับ ให้ตรงกับเส้นที่สองของช่องที่เราต้องการจะจอดนะครับ แบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับ หมุนพวงมาลัยให้สุดไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วค่อยๆประคองเบรกนะครับ โดยขั้นตอนที่สองนี้นะครับ เราจะสังเกตบริเวณ กระจกมองข้างด้านขวานะครับ ให้เห็นเส้นที่เรา mark จุดไว้เมื่อกี้นะครับ ปลายเส้นที่เรา mark จุดไว้นะครับ อยู่ในกระจกมองขวานะครับ เมื่อเราเห็นเส้นแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่สามนะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับ เหยียบเบรกแล้วเปลี่ยนคันเกียร์ไปยังตำแหน่ง R หรือถอยหลังนะครับ หลังจากนั้นหมุนพวงมาลัยไปยังด้านขวาให้สุดนะครับ แล้วค่อยๆประคองเบรกนะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับ สังเกตบริเวณกระจกมองขวาและกระจกมองซ้ายนะครับ ให้มองสังเกตวัตถุนะครับ ว่ามีรถของเราเนี่ยอยู่ใกล้วัตถุเกินไปมากเอ่ออยู่ใกล้วัตถุเกินไปหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นค่อยๆประคองเบรกนะครับ ถอยให้ตรงนะครับ แบบนี้ครับ โดยรถยนต์ที่เรามาสาธิตในวันนี้นะครับ จะเป็นรถยนต์ Honda Accord อี เอช วี รุ่น อาร์ เอส นะครับ สีขาว Platinum White Pearl นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับสำหรับที่ช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยถอยจอดได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ฟังก์ชันที่ผมกล่าวถึงก็คือ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้าเมื่อผู้ขับขี่นะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องจะทำการเปิด อัตโนมัติให้แบบนี้นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถมองวัตถุโดยรอบของรถนะครับ ขณะที่เราถอยจอดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงยังมีฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ ช่วยซึ่งระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะช่วยจับวัตถุนะครับ กะระยะในการถอย ให้มีความ ปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือง่ายๆในการเข้าซองที่ท็อปนำมาฝากในวันนี้นะครับ ท็อปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อเพิ่มทักษะในการถอยจอดให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับชื่นชอบในคลิปวิดีโอที่ท็อปได้นำมานำเสนอนะครับรบกวนช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกด Like กด Share และกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ Honda Smart Drive และท็อปนายพัชระแสงจันทร์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ